แอฟ ทักษอรเฉลยผู้กุมความลับอีกคนสำคัญไม่ได้มีแค่หนุ่มกรรชัย เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอากรี๊ดหนักมากเมื่อทางด้านนนกุลประกาศดูใจแอฟ ทักษอร เป็นคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ของวงการบันเทิงแถมยังบอกอีกว่าหากเปลี่ยนนสถานะแฟนเมื่อไหร่จะเลื่อนเป็นภรรยาจะติดจรวดแน่นอน ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรยอมพูดแล้วสัมพันธ์นนกุลหลังฝ่ายชายเปิดใจ พร้อมเล่าจุดเริ่มต้นของความรักและแอฟ ทักษอรเฉลยผู้กุมลับความลับอีกคนสำคัญไม่ได้มีแค่หนุ่ม กรรชัยความรักตอนนี้ยืนยันว่าตอนนี้คุยกันแฮปปี้ดีค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะคุยกันค่ะเขามาพิชิตใจตอนไหนจริงๆก็คุยมาเรื่อยๆค่ะเริ่มจากเพื่อนร่วมงาน จนเวลาผ่านมาใช้เวลาสักพักหนึ่งก็ปีกว่าค่ะ ทำให้เราได้คุยเรื่องอื่นๆก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ พี่แอฟว่าตอนไหนที่พิเศษมากขึ้นว่าเดิมก็คงช่วงงานศพค่ะที่รู้สึกจริงๆว่าเขาเป็นห่วงเรา สบายใจขึ้นไหมคะพี่แอฟก็สบายใจค่ะต้องขอบคุณความเป็นคนชัดเจนของเขาเขาเป็นคนยืนยันชัดเจนว่าขอพูดเองขอพูดก่อน แล้วมันก็เป็นไปตามที่เราเคยคุยกันแต่สำหรับแอฟที่เขาเป็นคนขอพูดก่อนก็ไม่ได้แปลกใจ เพราะปกตินนท์เป็นคนชัดเจนเขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้วค่ะ พี่หนุ่มกับพี่ชมพู่เขาว่าไงบ้างอ๋อสำหรับเขาคืออะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ แสดงว่าสองคนนี้คือผู้กุมความลับของเรา ก็นิดนึงนิดนึง